โขงยืน ตั้งใจว่าตามสอบนี้นะ ตามเก้าคำขอ จาสนี้ เตสาหังพันเต
เอสหังภันเต
สุจิระ
สุจิระ
ปรินิพ
ปะรินิ
พุตัมปิ
พุตัมปิ
ตังภควันตัง
ตังภควันตัง
สระนังคัจฉามิ
สารนังคัจฉามิ
ธัมมันจะ
ธัมมัญจะ
ภิกขุ
ภิกขุ
สังฆัญจะ
สังฆัญจะ
ละภยาหังพันเต
ละพยาหังภันเต
ตัสสะภควโต
ตัสสะภะคะวะโต
ธัมมวินะเย
ธัมมวินะเย
ปัปพัชชัง
ปัปปะชัง
ทุติยัมปาหัง
ทุติยัมปะหัง
พันเต
ภันเต
สุจิระ
สุจิระ
ปรินิพ
ปะรินิ
พุตัมปิ
พุตัมปิ
ตังภควันตัง
ตังภะคะวะตัง
ส ระนังคัจฉามิ
สารนังคัจฉามิ
ธัมมันจะ
ธัมมัญจะ
ภิกขุ
ภิกขุ
สังฆัญจะ
สังฆัญจะ
ละภยาหัง
ละพยาหัง
พันเต
ภันเต
ตัสสะภะคะวะโต
ตัสสะภะคะวะโต
ธัมมวินะเย
ธัมมวินะเย
ปัปพัชชัง
ปัปปะชัง
ตติยัมปาหัง
ตติยัมปะหัง
พันเต
ภันเต
สุจิระ
สุจิระ
ปรินิพ
ปะรินิ
พุตัมปิ
พุตัมปิ
ตังภควันตัง
ตังภะคะวันตัง
ส ระนังคัจฉามิ
สารนังคัจฉามิ
ธัมมันจะ
ธัมมัญจะ
ภิกขุ
ภิกขุ
สังฆัญจะ
สังฆัญจะ
ละภยาหัง
ละพยาหัง
พันเต
ภันเต
ตัสสะภะคะวะโต
ตัสสะภะคะวะโต
ธัมม วินะเย
ธัมมวินะเย
ปัปพัชชัง
ปัปปะชัง
อะหังพันเต
อะหังภันเต
ปัปพัชชัง
ปัปปะชัง
ยาจามิ
ยาจามิ
อิมานิ
อิมานิ
กาสายานิ
กาสายานิ
วัฏฐานิ
วัฏฐานิ
ทะเหตวา
พระเหตวา
ปัปพาเชถะ
ปัปปาเชทะ
มังพันเต
มังภันเต
อนุกัมปัง
อนุกัมปัง
อุปาทายะ
ปาทายะ
ทุติยัมปิ
ทุติยัมปิ
อะหังพันเต
อะหังภันเต
ปัปพัชชัง
ปัปปะชัง
ยาจามิ
ยาจามิ
อิมานิ
อิมานิ
กาสายานิ
กาสายานิ
วัฏฐานิ
วัฏฐานิ
ทะเหตวา
พระเหตวา
ปัปพาเชถะ
ปัปปาเชทะ
มังพันเต
มังภันเต
อนุกัมปัง
อนุกัมปัง
อุปาทายะ
อุปาทายะ
ต ติยัมปิ
ตติยัมปิ
อะหังพันเต
อะหังภัน
ปัปพัชชัง
ปัปปะชัง
ยาจามิ
ยาจามิ
อิมานิ
อิมานิ
กาสายานิ
กาสายานิ
วัฏฐานิ
วัฏฐานิ
พระเหตวา
พระเหตวา
ปัปพาเชถะ
ปัปปาเช
มังพันเต
มังพันเต
อนุกัมปัง
อนุกัมปัง
อุปาทายะ
อุปาทายะ
ส่งผ้ามา ครั้ง ว่าตามคำขอกรรมฐาน ว่าตาม เกสา
เกสา
โลมา
โลมา
นะขา
นะขา
ทันตา
ตา
ตะโจ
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 ทันตา
ทันตา
นะขา
นะขา
โลมา
โลมา
เกสา
เกสา
เกสาคือผมนะเป็นศีรษะ เส้ โลมาคือผม คือส่วนที่ออกจากศีรษะ นะขาคือเล็บเป็นของมันใช้ เรียกว่าเล็บ ทันตา คือฟันนอกเป็นปากที่เบื้องบนคือเบื้องล่างคือเป็นภาษาสองซี่ ตะโจก็คือหนัง ผมขนเล็บฟันหนัง เรียกว่ากรรมฐานแล้วเราพิจารณานะพระพุทธเจ้าสอนไว้ว่าบุตรจะบรรพชาอุปสมบทจะต้อง เรียนรู้เบื้องต้นของเรื่องการกรรมฐาน ที่พิจารณา นะเราถามว่าพระเนี่ย มีบทเพื่ออะไร โต๊ะ พระโต๊ะ อะหังพันเต
อะหัง ภันเต
สรณสีลัง
สรณสีลัง
ยาจามิ
ยาจามิ
ทุติยัมปิ
ทุติยัมปิ
อะหังพันเต
อะหัง ภันเต
สรณสีลัง
สรณสี
ยาจามิ
ยาจามิ
ตติยัมปิ
ตติยัมปิ
อะหังพันเต
อะหัง ภันเต
สรณสีลัง
สรณสีลัง
ยาจามิ
ยาจามิ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ยะมะหังวะทามิตังวะเทหิอามะพันเตพร้อมกัน ต่อไปรับสรณคมกล่าวถึงพระพุทธธรรมพระสงฆ์ พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตังอามะพันเต
อามะพันเต
ต่อไปรับสิกขาบท4มีศีล10 ข้อ ปานาติปาตาเวระมณี
ปาณาติปาตาเวรมณี
อทินนาทานาเวระมณี
อทินนาทานาเวรมณี
อพรัมมจริยาเวระมณี
อพรหมจริยาเวรมณี
มุสาวาทาเวระมณี
มุสาวาทาเวรมณี
สุราเมระยะมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมณี
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณี
วิกาลโภชนาเวระมณี
วิกาลโภชนาเวรมณี
นัจจะคีตะวาทิตะวิสุตะ นัจจะ
นัจจะ
คีตะ วาทิตะ
วาทิตะ
วิสุตะ
วิสุตะ
ทัสนา
ทัสนา
เวระมณี มาลาคันทะวิเลปนะธารณะมันดนะวิภูสนัฏฐานา มาลา
มาลา
คันทะ
คันทะ
วิเลปนะ
วิเลปนะ
ธารณะ
ธารณะ
มันดนะ
มันดนะ
วิภูสนัฏฐานา
สนัฏฐานา
เวระมณี
เวรมณี
อุจจาสยนะมหาสยนา อุจจา
อุจจา
สยนะ
สยนะ
มหาสยนา
มห
เวระมณี
เวรมณี
ชาตะรูปะละชะตะปฏิคหนา ชาตะ
ชาตะ
รูปะ
รูปะ
ระชะตะ
ระชะตะ
ปฏิคหนา
ปฏิฆนา
เวระมณี
เวรมณี
อิมานิทัสสะสิกขาปทานิสมาธิยามิ ว่าสามครั้งอิมานิ
มานิ
ทัสสะ
ทัสสะ
สิกขา
สิกขา
ปทานิ
ปทานิ
สมาธิยามิ
สมาธิยามิ
อิมานิ
อิมานิ
ทัสสะ
ทัสสะ
สิกขา
สิกขา
ปทานิ
ปทานิ
สมาธิยามิ
สมาธิยามิ
อิมานิทัสสะ
อิมานิทัสสะ
สิกขา
สิกขา
ปทานิ
ปทานิ
สมาธิยามิ
สมาธิยามิ
กราบพระกราบสามครั้ง กราบพระขาวนิสัยอหังพันเต
อะหัง ภันเต
นิสยัง
นิสยัง
ยาจามิ
ยาจามิ
ทุติยัมปิ
ทุติยัมปิ
อหังพันเต
อะหัง ภันเต
นิสยัง
นิสยัง
ยาจามิ
ยาจามิ
ตติยัมปิ
ตติยัมปิ
อหังพันเต
อะหัง ภันเต
นิสยัง
นิสยัง
ยาจามิ
ยาจามิ
อุปัชฌายโย
อุปัชฌาโย
เมพันเต
เม ภันเต
โหหิ
โหหิ
อุปัชฌายโย
อุปัชฌาโย
เมพันเต
เม ภันเต
โหหิ
โหหิ
อุปัชฌายโย
อุปัชฌาโย
เมพันเต
เม ภันเต
โหหิ
โหหิ
กราบสามครั้ง การสามเณรก็สำเร็จ จบตรงนี้
ใจมาก